หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุถูกนำมาแสดงในงาน World Robot Conference หรือ ดับเบิลยู อาร์ ซี สองพันยี่สิบสี่
老人也非常重要。
ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าสิงหาคมที่กรุงปักกิ่ง
这款机器人可以无视距离进行远程操控。戴上这个 V R 眼镜，拿着这个手柄之后呢，就相当于进入了机器人的身体里面，
แวนด้าเป็นหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่สามารถควบคุมจากระยะไกลด้วยชุดควบคุมวี
可以与机器人共享视野。
อาร์ ผู้ใช้สามารถสั่งการให้หุ่นยนต์แวนด้าหยิบสิ่งของ
请看，这样就很牢固的抓起了一个吃碗。
ทำงานบ้านเตรียมอาหาร ซักผ้าและพับเสื้อผ้า ความสามารถของหุ่นยนต์เช่นนี้ช่วยตอบโจทย์การดูแลผู้สูงอายุที่มีจำนวนเพิ่มขึ้น ผู้จัดแสดงหุ่นยนต์ UniX เอไอ
女都在别的城市上班什么的。
กล่าวว่า
我们现在已经开发出了洗衣服啊、做汉堡啊，
ในพื้นที่ห่างไกล ลูกของผู้สูงอายุอาจทำงานในเมืองอื่น
还有帮我们这个叠衣服啊这。
บริษัทจึงพัฒนาหุ่นยนต์ที่สามารถทำงานต่างๆ เช่นซักผ้า ทำเบอร์เกอร์ พับเสื้อผ้าได้ อย่างหุ่นยนต์แวนด้าที่เชี่ยวชาญเรื่องงานบ้าน
农村的话，它环境更复杂。
หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์อีกตัวจากบริษัทในเซี่ยงไฮ้สามารถแชทเตือนผู้ป่วยให้ทานยา และช่วยตรวจสุขภาพจากระยะไกล นอกจากนี้ บริษัทยังสาธิตการเชื่อมต่อระหว่างหุ่นยนต์กับสมองมนุษย์ โดยใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เฟซระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์ ทีมวิจัยหวังว่าในอนาคตหุ่นยนต์จะสามารถเป็นเพื่อนช่วยดูแลผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่คนเดียวได้
主要针对老年人呢，就是生活方面的照顾
ผู้จัดการทั่วไปบริษัทวิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์อัจฉริยะในเซี่ยงไฮ้กล่าวว่า
以及健康方面的管理，包含呢我们对阿尔茨海默的一些筛查，
บริษัทพัฒนาหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุเป็นหลัก
甚至是说在家里面帮助老人做一些简单的事务
โดยหุ่นยนต์สามารถช่วยดูแลสุขภาพ ช่วยเหลือผู้สูงอายุและสามารถตรวจคัดกรองโรคอัลไซเมอร์
互动啊，包括物品的、呃药品的
และช่วยเหลืองานง่ายๆอย่างการรับยาและสิ่งของจำเป็น
以及啊生活用品的一些抓取啊，一些服务。
งาน ดับเบิลยู อาร์ ซี สองพันยี่สิบสี่ มีบริษัทผู้พัฒนาหุ่นยนต์จากทั่วโลก ร่วมนำเสนอผลงานกว่า หกร้อย รายการ